แม้เป็นคนกรุงเทพแท้ๆแต่ก็หลงไหลในวิถีชีวิตแบบชนบทจนต้องขออยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์ตั้งแต่อายุสิบกว่าขวบนะคะ มาวันนี้เด็กหนุ่มผู้มีใจรักธรรมชาติค่ะ หยิบความประทับใจในหมู่บ้านเล็กๆ เมื่อวัยเด็กมากลั่นกรองเป็นบทกวีที่ใช้ชื่อว่าโลกใบเล็ก หนังสือที่เข้ารอบสุดท้ายรางวัลที่ใหญ่ที่สุดของวงการวรรณกรรมไทย ติดตามจากรายงานเปิดเล่มว่าที่กวีซีไรต์ค่ะ
โบยบินกลางใจหมอกชนบท สุไหม่สดแดดใสไหวลมหวน กรุ่นควันรมฟืนมาครื้นชวน หอมใบเตยร่ำอวนแผ่กลิ่นอาย
เรียงร้อยวิถีชีวิตในชนบทด้วยกลอนแปด
น้ำกะทิ แตกตัวในพริกแกง
ส่วนหนึ่งในหนังสือรวมบทกวีโลกใบเล็ก คือความทรงจำของพลังเพียงพิรุณ นามปากกาของเกริกสิทธิ์พลมาศ นักเขียนหนุ่มที่มีต่อบ้านหนองบัวชุม หมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งในจังหวัดกาฬสินธุ์ แม้เคยได้อาศัยในวัยเด็กไม่กี่ปี แต่ก็เต็มไปด้วยความผูกพัน เมื่อได้กลับไปอีกครั้ง กวีวัย สี่สิบ ปีที่ตอนนี้สร้างครอบครัวอยู่ในจังหวัดภูเก็ต จึงถ่ายทอดโลกใบเล็กในใจด้วยชั้นเชิงกาบกลอนหลากหลายรูปแบบ กว่าหนึ่งปีที่ใช้บทกวีบันทึกภาพความเปลี่ยนแปลงของชุมชนที่รัก เกริกสิทธิ์แบ่งเนื้อหาออกเป็นสี่ตอน รักเศร้าเหงาสู้ รวมรสสุขและทุกข์ตามความเป็นไปของชีวิต
ประการแรกก็คือ เอ่อ เรื่องของจิตใจที่เป็นโลกใบเล็กในใจเรา สองก็คือโลกใบเล็กก็คือสถานที่เล็กๆสำหรับคนคนหนึ่งที่มีเรื่องราวเหมือนกัน มีผู้คนเหมือนกัน มีการบอกเล่า มีปรากฏการณ์ มีประวัติศาสตร์นะครับ แต่เป็นเล็กๆ ไม่ ไม่ใหญ่ อย่างเป็นหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่ง เป็นสองอย่างอย่างนี้ ก็คือหนึ่งในใจเรา แล้วก็สองก็คือในหมู่บ้านหนึ่ง ซึ่งผมเคยใช้ชีวิตอยู่ที่นั่น
แม้ว่าการเข้ารอบซีไรต์นะคะจะเป็นโอกาสที่ทำให้ขายหนังสือได้ดีมากขึ้น แต่สำหรับเล่มนี้ค่ะโลกใบเล็กไม่ได้วางขายตามร้านหนังสือทั่วไป แต่ขายตามการสั่งซื้อเท่านั้น ซึ่งนี่ก็เป็นช่องทางหนึ่งของนักเขียนค่ะในยุคที่สำนักพิมพ์ใหญ่ มักไม่ค่อยพิมพ์วรรณกรรมที่มีผู้อ่านกลุ่มเล็กๆ อย่างบทกวีค่ะ
พิมพ์แค่ หนึ่งพัน เล่มด้วยปกแข็งเย็บกี่และกระดาษคุณภาพอย่างดี แต่ตั้งราคาต่ำกว่าท้องตลาดถึงเท่าตัว นี่คือความตั้งใจของนักเขียนที่อยากให้รูปเล่มสวยงาม สอดคล้องกับรูปแบบบทกวีที่พูดถึงแง่งามของชีวิต และต้องขายด้วยราคาที่ทุกฐานะสามารถเข้าถึงได้ หากเรื่องราวของผู้คนในหมู่บ้านเล็กๆกลับได้รับคำแนะนำปากต่อปากให้กับคนในชุมชนจนมีผู้มาติดต่อขอซื้อเกินคาด ความภูมิใจของกวีหนุ่มยิ่งเปี่ยมล้นเมื่อพบว่าหลายคนแทบไม่เคยหยิบหนังสืออ่านในชีวิตประจำวันแต่เปิดบทกวีโลกใบเล็กอ่านเพราะสนใจและใกล้ชิดในเรื่องราว
ตอนนี้เนี่ยคนในหมู่บ้านนะครับซึ่งปกติคนในหมู่บ้านเนี่ยเขาเขาไม่ได้เรียนหนังสือสูงคนในหมู่บ้านอ่านหนังสือผมนะครับเขาขอซื้อในราคาที่มันไม่แพงมากเขาก็อยากจะซื้อไปเก็บไว้อย่างน้อยคนในหมู่บ้านเขียนหนังสือเขาก็ก็เขาอ่านได้บ้างไม่ได้บ้างเขาก็เออเขามีความสุขในการที่เราก็มีความสุขในการที่จะเซ็นชื่อให้คนในหมู่บ้านเราในการที่เออเอาไปอ่านไปเก็บ
กว่าจะกลั่นกรองกว่าจะทำออกมาได้เนี่ยคือมันผ่านกระบวนการคิดมาเยอะมากคือเป็นงานยากค่อนข้างจะเป็นงานยากนะคะพูดถึงงานกวี เราก็เลยอยากให้ใครที่ได้เป็นเจ้าของเนี่ยสามารถเอาไปอ่านแล้วเปิดกลับไปกลับมาดูได้อีกแล้วก็รู้สึกดีที่ได้เก็บรักษาหนังสือดีๆไว้บางคนเนี่ยก็ก็คือกว่าจะตัดสินใจซื้อนะคะแต่พอเขาเห็นหนังสือปุ๊บเขาบอกเออโอเคเขาอยากได้เขาอยากเป็นเจ้าของเขาอยากมีส่วนร่วมในการ สนับสนุนหนังสือเล่มหนึ่งซึ่งซึ่งมันทำให้เรารู้สึกดีแล้วก็มีความสุขในการทำหนังสือเล่มนี้
เกริกสิทธิ์พลมาศเริ่มสนใจเขียนหนังสือตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม โดยก่อนหน้านี้มีบทกวีตีพิมพ์ในนิตยสารต่างๆอย่างต่อเนื่องและสนใจวาดภาพลายเส้นซึ่งทักษะส่วนหนึ่งได้นำมาใช้ในภาพประกอบของหนังสือรอบชิงกวีซีไรต์เล่มนี้ ผลงานเรื่องโลกใบเล็กเป็นหนังสือรวมบทกวีลำดับที่สามและสามารถคว้ารางวัลรองชนะเลิศอันดับสองประเภทกวีนิพนธ์ของ Seven Book Awards ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก แต่จะไปถึงรางวัลซีไรต์ด้วยหรือไม่นั้นยังเป็นเรื่องที่ต้องติดตาม Oil Woramon สิรินภกุล ThaiPBS รายงาน